น้องมะลิและน้องบีน่า เรียกได้ว่าน้องแซนดี้ น้องนิริน น้องบีน่า น้องสขา น้องมะลิ นางแบบรุ่นเล็ก แท็กทีมเสิร์ฟความน่ารักเห็นแล้วยิ้มเลย เป็นภาพที่น่ารักมากๆ เมื่อลูกสาวของคุณแม่คนดังมารวมตัวกันถ่ายแบบ นำโดยน้องบีน่า ลูกสาวแม่นานา น้องนิริน ลูกสาวแม่หนิงปณิตา น้องแซนดี้ ลูกสาวแม่โอภักจุรา น้องสขา ลูกสาวแม่กระแต และน้องมะลิ ลูกสาวแม่โบ บอกเลยว่านางแบบรุ่นเล็กนี้เสิร์ฟความน่ารักกันเต็มๆเฟรมไปเลย แต่ละช็อตของการถ่ายแบบเรียกว่าใส่ inner กันด้วยความตั้งใจแบบมืออาชีพมากๆ เป็นลูกไม้ที่หล่นใต้ต้นจริงๆ นอกจากนี้ยังได้เห็นเด็กๆ ออกสเต็ปแดนกระจายกันอีกด้วย มองแล้วยิ้มตามไปด้วยความน่ารักของเด็กๆจริงๆ ทั้งนี้แฟชั่นเซ็ตน่ารักนี้เป็นแบรนด์ของแม่นานานั่นเอง เห็นแบบนี้แล้วอยากว้าไปเห็นการเล่นละครด้วยกันของเด็กๆในอนาคต ต้องเป็นภาพที่น่ารักสุดๆไปเลย